Red Barrel เหยียบอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ ลิฟต์ เออ ขอแอบดูหน่อยนะ อะไรวะเนี่ย ไอ้ ใครวะ เอาล่ะ เอาล่ะ สวัสดีทุกผู้ชมนะ อยู่กับ โปรเจกต์ Outlast นะครับผมนะเราเข้าสู่เกม Outlast นะฮะ เป็นเกมเก่าแล้วนะครับ เกมประมาณกี่ปีแล้วไม่รู้แล้วนะ แต่ที่รู้แน่ๆก็คือ เราจะทวงคืนความกล้าหาญชาญชัยมาจากเกมนี้นะฮะ เราจะไม่เลิกเล่นต่อ เราจะเลิก เล่นนะฮะ <laughs> ความยากเอาเป็นปกตินะครับ เนื้อเรื่องนะฮะ เกี่ยวกับ Outlast เต็มไปด้วยความรุนแรงนะครับ เลือด เนื้อหาทางเพศ และคำหยาบคายนะฮะ ผู้คนผู้รับชมหรือผู้เล่นควรจะมีอายุต่ำไม่ควรมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะฮะ คุณได้รับบทบาทเป็นไมค์ อัพเชอร์นะฮะ เป็นนักข่าวผู้มีนิสัยที่ชอบสืบสวนเรื่องราวสยองขวัญแบบเจาะลึก ด้วยความที่ชอบเสียงในการขุดค้นข้อมูลที่เกี่ยวกับข่าวสารนั้น เกี่ยวกับข่าวสารที่ไม่กล้าทำ คุณจะได้ค้นหาความลับอันดำมืดณใจกลางสถาบันวิจัยแห่งหนึ่ง คุณไม่ใช่นักสู้ จงเอาชีวิตให้รอด ตราบเท่าที่คุณจะดิ้นรนได้ มีทางเลือกเพียงแค่วิ่งหนีและหลบซ่อนเท่านั้น หรือไม่ก็ยอมตาย ไอ้ฉี ปลุกขวัญตำนานอะไรขนาดนี้ <laughs> อยู่รถนะ
Department of Agriculture Commissioner Salazar
เจ้าหน้าที่กรมวิชาการเกษตร
said changes to the
แจ้งข่าวว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนั้นทำให้ย่ำแย่
in blanket livestock encourage ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
ลง เจ้าของ ฟาร์ม ทำ ปศุสัตว์นั้น
N H out late night you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville.
อะไร วะ อ่านไม่ทัน บินต่ำ
Seems the Arapahoe Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs.
เอาแล้ว สัญญาณขัดข้องแล้วนะฮะ Mount Massive สถาบันจิตเวช หืม เสียงก็จะดังไปไหน เอาแล้วไง หุย แฟ้มอะไรไม่รู้ นะวันที่สิบเจ็ดกันยายน ถึง ถึงใหม่คำแนะนำพฤติกรรมการผิดการผิดกฎหมายในระบบจิตเวช ของ Merge Off คุณไม่รู้จักผมหรอกนะเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะเพราะว่าพวกเขาอาจจะจับตาดูคุณอยู่ ผมทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษา ซอฟต์แวร์ในแลบจิตเวชของ Merge Off ได้มาสองอาทิตย์แล้วตอนนี้ร่างกายผมแทบจะแตกเป็นเสี่ยงๆแต่เอาเถอะช่างมันช่างมันเถอะนะ <laughs> ช่างมันเถอะนะเออเกิดเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นนั้นผมไม่เข้าใจแทบจะไม่เชื่อสิ่งที่ตัวเองเห็นเลย ที่นี่พวกหมอพากันพูดถึงการรักษาด้วยความฝันแบบหลับลึกมีคนหลายคนถูกทำร้ายและ Merge Off ทำเงินจากจุดนั้นเรื่องนี้คุณต้องแฉให้โลกรู้ เอาแล้ว ถ่านไฟฉายแล้วก็กล้องนะฮะ ถึงถึงทุกคนนะฮะที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับผมนะฮะ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ เกมนี้ก็เก่าแล้วนะ ถึงเก่าแต่เกมก็ไม่เลิกกลัวสักทีเลยนะ ไม่เลิกทำให้น่ากลัวสักทีเลยเนี่ย โปรด ดูให้เต็มจอนะ ดูให้เต็มจอเลย <laughs> ไม่อยากให้กลัวคนเดียวนะ เอาแล้วกดแท็บนะฮะมันจะมีโน้ตเอา เฮ้ย ประตูปิดเอง ฝนฟ้าคะนอง อ่ามีโน้ตอยู่นะครับโน้ตไม่มีเอกสารเมื่อกี้ สำรวจสถาบัน Mass Shift กด Control เป็นอะไร Control เป็นนั่งโอ้ shit Control เป็นนั่ง อะไรเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลยมีอะไรไหมอะ มีอะไรไหมอะ เฮ้ยหมาหอน ไม่ไม่บอกครับเกมนี้มีหมาด้วย เอาแล้วนะมาถึงแล้วก็ เข้าไม่ได้นี่ นี่ทางเข้านี้นะฮะ กดเมาส์ซ้าย ถ้ากดเมาส์ขวาจะเป็นการยกกล้องออกมานะครับผม เอาแล้วไง มีโน้ตเกิดขึ้น กดตัว N ไปหาโน้ตได้เลยนะฮะ ผมรู้สึกเหมือนจะไม่สบายเพียงแค่มองเห็นมัน สถานีวิจัยแมสซอฟ แมชชีฟเคยถูกสั่งปิดเพราะเรื่องอันเฉาเรื่องอื้อฉาวการทดลองลับของรัฐบาลเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ที่นี่ มาเปิดทำการอีกครั้งหนึ่งในชื่อของสถาบันวิจัยเมอร์ชอฟเมื่อปี สองพันเก้า ในนามขององค์กรการกุศล สัญญาณมือถือก็มีรัศมีหนึ่งไมล์รอบเท่านี้เท่านั้นแม้ดูเหมือนมันจะถูกบล็อกโดยสัญญาณมากกว่าจะอับสัญญาณนะ นะฮะ สถานีวิจัย สิ่งเหนือธรรมชาติ แล้วด้านในนั้นอาจจะมีพลังงานบางอย่างนะอยู่ นะครับเท่าที่เราเคยเล่นมาแล้วเรารู้อู้อะไรวะน่ะ เฮ้ยมีคนวิ่ง มีคนวิ่งว่ะ กดชิปชิปซ้ายกด control เพื่อย่อง หมาหอน ประตูนี้เข้าไม่ได้นะฮะไม่เชื่อเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูเข้าไม่ได้ นี่ไง บอกแล้ว มันต้องเข้าทางนี้ นี่อยู่ทางนี้ทางขึ้น กดเลื่อนเมาส์ขึ้น เพื่ออะไร เอาละ spacebar เพื่อกระโดด ฮึบอืม spacebar เพื่อเกาะแล้วก็มาอีกครั้งหนึ่ง นี่เป็นไม้นะฮะ ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะครับ หุย ไฟดับ ไฟดับ ใครดับไฟ จ๊ะเอ๋ ไม่มีใครนะ ประตูมีไหนไม่มีประตูไอ้บ้า ทีวี จะตกอยู่ตาตุ่มไหมบ้าเอ้ย จ๊ะเอ๋ ไม่มีใคร ไม่มีอะไรนะฮะ ปิดประตู เออปิดซะแรงเลยบ้า ถ่านไฟฉาย กิ่งไม้มันกระทบ ตึบโป๊ะตึบโป๊ะ ตึบตึบ อู้ยชิบ ผมมาถึงในนี้แล้วนะ ห้องนี้อาจจะมีห้องอะไรสักอย่างหนึ่ง ลองเข้าไปดูกันนะครับ สถานีโทรศัพท์ มีแฟ้มอยู่ แฟ้มมันเขียนว่าอะไร เป็นบันทึกนะครับ ระบบของ Merge Off โครงการ โครงการ War Rider นะครับ หมายเลขเคส หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ชื่อบิลลี่ รักษาวันที่ สิบสี่ ตุลา เฮ้ย วันเกิดเรานี่หว่านะฮะ <laughs> วันเกิดผม รับการรักษาครั้งที่ สิบสอง เอ้ย ครั้งแรกวันที่ สิบสอง กันยายน อายุ สิบเก้า ชาย กูหรือเปล่าวะ <laughs> ไม่ไม่ไม่ เราไม่ได้อายุ สิบเก้า แล้วนะ ด็อกเตอร์คาร์ล ฮูสตัน นะ สถาบันบำบัด ผู้ ผู้ป่วยอ้างว่าสามารถรับรู้ได้อย่างชัดเจนนะสภาวะความฝัน เครื่องมอ มอร์โฟ มอร์โฟเจนิก สามารถเก็บข้อมูลนี้ได้อย่างที่ไม่เคยจะทำได้มาก่อน สามารถเริ่มขั้นตอนที่สี่ได้เลยต่อจากนี้การดำเนินการนี้ ผลการตรวจสอบทางเดินหายใจไม่พบการตกค้างของหลอดลมนะฮะ ทว่าการปั่นแยกเม็ดเลือดนั้นล้มเหลวอีกครั้งหนึ่งในการแยกเม็ดเลือดนะครับผม โอ้ นี่เป็นอะไรไม่รู้แล้วนะฮะ เกี่ยวกับบิลลี่ บิลลี่นายเป็นใคร ฮัลโหล ฮัลโหลเดกดเมาส์ซ้าย กดเมาส์ซ้ายค้างไว้ เพื่อแง้ม กดเมาส์ซ้าย จ้าเอ๋ เฮ้ย ห้องน้ำนี่หว่า ปิด ฮึบ อู้หูชีเฮ้ย <laughs> เออ ไป ตอนนี้เรากำลังมุดท่อนะ เราเป็นหนูท่อ ที่คอยมุด เฮ้ย ไอ้นี่นี่เองที่มันเปิดประตูน้ำไว้ ใครวะ เมื่อกี้ใคร โอเค อะไรวะ อุ้ย
They killed us.
พวกมันฆ่าเรา มันหยุดออกแล้ว
The variants.
พวกกลายพันธุ์ ไม่มีทางสู้มันได้หรอก นายต้องหนี หาที่ซ่อน
Can unlock the main doors from security.
ใส่ประตูไว้ปลดล็อกไว้ รักษาความปลอดภัยไว้ เออ โน้ต ผมเข้ามาได้เจอ คนมีศพเต็มไปหมดเลย กองเลือด รอยไหม้ หัวคนเรียงลำดับกันเป็นแถว ขบศพของนักวิจัยเมอร์ซอฟ ห้อยระยงระยางเต็มไปหมดเลย ระบบวิจัยขั้นสูงสุดของเมอร์ซอฟ รู้กันมานานแล้วว่าเมอร์ซอฟนั้นมีพฤติกรรมผลกำไรได้โดยการการกุศล ทำให้ระยะเวลาประกาศ ทำกับประเทศโลกที่สามทำเพื่อเงินนับพันล้านนะ เมอร์ซอฟจะหาจากโครงการนี้อะไรวะ นายต้องรีบไปจากที่นี่ ได้พี่ ได้พี่ ผมจะรีบไป กูต้องไปทางไหนต่อวะ อู้ชิต เฮ้ย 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 ห้องน้ำ ห้องน้ำมีอะไร มีแขนคน เดี๋ยว เฮ้ย เอ้ย โน ว้าย มึงใครวะ
And who are you, then?
ใครกันล่ะเนี่ย มึงก็เป็นใคร
I... I see.
พอจะรู้แล้ว
Merciful God, you have sent me an apostle.
พระเจ้าทรงเมตตาส่งลูก
Guard your life, son.
มาเป็นสาว
You have a calling.
ของพ่อสินะ เป็นสาวเลยนะไอ้บ้า แกจะทำอะไรฉัน เอ้ย รีบรีบลุกเลย แล้ว แล้วพี่ เอากำลังเซฟ หนีไปออกจากสถาบัน ต้องการปลดล็อก อัปเดตข่าวสารนะฮะ หนีไปออกจากสถาบันด้วยความ การปลดล็อกประตูหลักนั้น ต้องรักษาความปลอดภัยก่อนนะฮะ มีแฟ้ม เดี๋ยวค่อยอ่านนะฮะ ห้องรักษาความปลอดภัย Control Secure ไอ้ว้าย ว้ายว้าย Holy shit Holy shit Holy shit ไปไป เมื่อกี้อะไร เมื่อกี้อะไร จ๊ะเอ๋ หืม อัปเปหิมาก ถ่านไฟฉาย อันเนี้ยเอา ไปต่อ มีไง security control มันล็อกไอ้บ้าเอ้ย ไม่ไปห้องนี้ ห้องนั้นมีคน ห้องนี้ไม่มีใคร เอาพี่ พี่มันอะไรตรงนี้ มีโน้ตอยู่สองโน้ตนะครับ ขออนุญาตอ่านแป๊บหนึ่งนะฮะ โน้ตตัว N ใช่ไหม ผมรู้สึกเหมือนตอนนี้อ่านแล้ว <laughs> ผมเข้ามาได้แล้ว มีศพเต็มไปหมดกองล้วนเลือดเนี่ย อันนี้ อันนี้ก็อ่านแล้ว นี่ไม่ใช่ อ่านแล้ว อ่านไหนวะ เอกสาร เออ แสดงสิทธิการครอบครองนะฮะ ในเรื่องของการแสดงสิทธินั้นสถาบัน Merce Off และระบบพื้นที่รองรับ Massive หลวงชนบทที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสิบสอง นะฮะ หนังสือรับรองได้รับรองได้ร่างขึ้นต่อหน้าคณะกรรมการ Merce Off ผู้ซึ่งมีเหตุผลชื่อว่า เชื่อได้ว่า ระบบการรักษาความปลอดภัยสถาบันจิตเวชแห่งนี้นั้นล้มเหลวถึงขั้นหายนะ รวมทั้งมีการปนเปื้อนอันตรายการแพร่ออกไปสู่สภาพแวดล้อมโดยรอบ ทางเรายินดีที่จะแจ้งให้ทราบว่าผ่านหนังสือการรับรองของหลักฐาน อ๋อโอเคนะฮะ โอเคนะฮะ รายงานผลกำไรโครงการของ White Warrior นะฮะ ผู้เสียชีวิตทั้งสี่คน ทำกำไรของเขาได้ถึงสูงสุด อะไรวะ มีข้อมูล มีข้อมูลน้อยมาก และแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเอาผิดทางเรา หากจัดการหลักฐานได้ดี โครงการของ Walrider ยังมีคน ยังมีคนเป็นโครงการที่ค่อนข้างอันตราย และอาจจะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น อ่า ปกปิดนะฮะ แก้ต่างไปนะครับ เอาละ มันยังไม่จบสินะ มันล็อก ใครพูดอะไรไม่รู้ กูพูดอะไรไม่รู้ กลัว <laughs> ไม่ไหว กลัว ไอ้บ้าเอ้ย มันต้องมีที่ไปดิ แป๊บนึงนะ ผมดูก่อนเผื่อผมพลาดอะไรไป มันเข้าไม่ได้อะตรงนั้นอะ เสียงเหมือนคนเดิน ตรงนี้ก็ล็อก ไปทางไหนวะ อุ้ย ล็อก ไอ้บ้า หรือว่าอยู่นี้ มันติดคอมมันเข้าไม่ได้ แถวนี้มีอะไรหรือเปล่า แล้วมันเดินซะแบบ อื้อหือ เสียงดังฟังชัด กลัวเขาไม่รู้หรือไง มีแฟ้ม มีแฟ้ม อ่านในมุมมืดนี่แหละ รายงานสภาวะคนไข้นะครับผม West of Walker อายุ สามสิบสองเลยนะครับ เคสคนนี้ก็คือทำงานไอตัวโฟเจนิกมีการทำงานขึ้นสู่ สองพัน ไม่รู้เหมือนกันนะแปลว่าอะไรนะครับ เป็นศัพท์ทางการแพทย์นะ ก็คือดำเนินการปรับฮอร์โมนตามแผนที่วางเอาไว้ในระดับที่สามนะครับ การทดสอบพบว่ามีการสะสมในหลอดเม็ดเลือดเล็กนะครับ อ๋อ สะสมน่าจะเป็นพวกที่เป็นอะไรนะ ไขมันปะ ไขมันสะสมอะไร การผิดปกติทางร่างกาย ร่างอะไรไม่รู้ โอ้ย ไอ้ลุงนั้น พี่ พี่เป็นไรไหม พี่เป็นไรไหมพี่ พี่อย่านะ อย่านะ อย่านะอะโถอุ้ย ไม่ทำอะไรใช่ไหมเหมือนจะไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรใช่ไหมชายไม่สมประกอบ กลุ่มชายที่ไม่สมประกอบนั่งนั่งมองทีวีที่ไม่มีสัญญาณอยู่ ดูเหมือนว่าจะเป็นคนไข้มาที่นี่ พวกเขารอดจากเรื่องที่เกิดขึ้นมาได้ แต่ยังไม่มีใครที่กลับบ้านได้สักคนหนึ่ง คนไข้ คนไข้อ้ายไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว <laughs> ขออนุญาตตัด part ไว้ก่อนนะครับผมนะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะฮะ เจอกันใหม่นะครับ ขออนุญาตตัด part ไว้ตรงนี้ก่อน <laughs> เจอกันครับผมนะ ไม่ไหวแล้ว จะตายแล้ว จะตายแล้ว